สวยๆนับวันหายาก อัฐดีบุกสมัยรัชกาลที่ 4 สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC เดี๋ยวคลิปนี้ป.ปลาจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญ กษาปณ์สมัยรัชกาลที่ 4 ต้องบอกก่อนเลยว่านับวัน FC ฮะสภาพสวยสมบูรณ์ค่อนข้างจะหายากนะฮะเพราะว่าอายุเหรียญของเหรียญนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โห FC ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2504 นะฮะ ต้องบอกเลยว่าอายุของเหรียญเนี่ย100 กว่าปีนะฮะ100 กว่าปีกันเลยทีเดียว อ่ะ FC ฮะก่อนเข้ารับรายละเอียดมากกว่านี้พร้อมกับราคารับซื้อคร่าวๆป.ปลาฝากนิดนึงนะฮะกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกด ไลค์และกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ FC ฮะ เพราะว่าเวลาป.ปลาเผยแพร่คลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโออัปโหลดหรือว่าไลฟ์สดทุกๆคลิปนะฮะจะไปเด้งแจ้งเตือนให้ท่านทราบนะฮะกดติดตามไว้ นะ FC ฮะคลิปนี้ป.ปลาขอนำเสนอนะราคาดูกันตอนท้ายคลิปเนาะ นี่คือเหรียญกษาปณ์นะฮะเนื้อดีบุก สมัยรัชกาลที่ 4 ด้านหน้าเป็นตาพระจุลมงกุฎ มีฉัตรกระนาบสองข้าง พื้นเป็นลายกิ่งไม้แบบนี้นี่คือด้านหน้าของเหรียญนะฮะ มาด้านดูด้านหลังกันนะฮะ FC ส่วนด้านหลังก็ จะเป็น กลางเหรียญเนี่ยมีรูปพระแสงจักรหรือว่ามีรูปจักรนั่นเองนะฮะในวงจักรก็จะมีช้างนะฮะมีช้างยืนพื้นอยู่กลางกงจักร ด้านบน FC เขียนคำว่า8อันเป็นเฟือง นะ8อันเป็นเฟือง เท่ากับว่าเหรียญนี้8เหรียญจะเท่ากับเหรียญเฟือง1เหรียญ โอเคเนาะ8อันเป็นเฟืองนะส่วนด้านล่างนี้ FC เขียนว่ามีอักษรภาษาจีน นะลองสังเกตดูดีมองเห็นไหมเอ่ยนะแล้วด้านข้างฝั่งนี้จะมี1/8หรือว่า1/8นะเท่ากับว่าเหรียญนี้8เหรียญจะเท่ากับเหรียญเฟืองเหรียญหนึ่งนี่คือพิกัดเงินสมัยรัชกาลที่4นะฮะ และ FC เขียนว่าตรงเนี้ย จะมีรูปตัว F นะฮะรูปตัว F เป็นอักษรภาษาโรมันหรือว่าอักษรภาษาอังกฤษนั่นเองนะเหรียญนี้ก็ต้องบอกว่าตัว F เนี่ยแทนคำว่าเฟือง นะฮะจะแทนคำว่าเฟืองก็คือน่าใช่ชาวต่างชาตินี่เขาได้รับรู้กันนะฮะถ้าภาษาไทยก็8อันเป็นเฟืองเห็นไหมเอ่ย8อันเป็นเฟือง ตรงนี้ก็เป็นอักษรภาษาอังกฤษแล้วด้านล่างก็เป็นอักษรภาษาจีนเหรียญนี้จะมีถึง3ภาษาด้วยกันนะฮะ โอเคเนาะ ใครที่มี FC ฮะเหรียญนี้ ก็คือเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญชนิดราคาอัด เนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่4โอเคเนาะก็ต้องบอกก่อนเลยว่า เหรียญนี้หากสภาพผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยราคาก็จะยังไม่สูงเท่าใดนะฮะอย่างสภาพผ่านการใช้งานค่อนข้างที่จะผ่านการใช้งานเยอะๆนะฮะตำหนิเยอะๆอย่างก็รับซื้อกันได้ราคา เท่าที่หลักสิบหลายๆสิบท่านเองที่อย่างคามือปลานี่ก็จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละหลักร้อยนะฮะนะหลักร้อยเว้นแต่ว่าเหรียญราคา จะได้หลักหลายๆร้อยเนี่ย FC ต้องได้ผิวเดิมจัดๆจริงๆนะฮะสมบูรณ์จัดๆจริงๆขอบทางด้านหน้าด้านหลังนี่ต้องคมต้องตั้งเลยนะฮะนะเพราะว่าเหรียญรุ่นเนี้ย สวยๆจะหาพบเจอได้ยากสมบูรณ์จะหาพบเจอได้ค่อนข้างยากสรุปแล้ว FC ฮะนะถ้าถามว่าหาพบเจอได้ยากมากไหมณปัจจุบันวันนี้ FC ฮะก็ต้องบอกว่า หาพบเจอไม่ยากเท่าไหร่ ราคาซื้อขายก็เลยเริ่มต้นที่หลักสิบหลักร้อย หลายๆสิบ ถึงหลักอาจจะหลายๆร้อยเท่านั้นเองนะฮะเหรียญรุ่นนี้ถ้าไม่สวยจัดๆจริงๆนะฮะ จะราคาไม่สูงเนาะเดี๋ยวป้าได้เหรียญสวยจัดๆผิวเดิมจริงๆเหรียญแปลกๆมาฝากราคาแพงๆที่ป้ารับซื้อได้เนี่ยเดี๋ยวป้าจะนำมาฝากนะฮะ โอเคเนาะใครที่มีเห็นไหมเอ่ยติดต่อมาทาง ID Line นะฮะเนาะติดต่อมาทาง ID Line เลยป้าจะทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะฮะโอเคเนาะราวสัก5นาทีกว่าๆเพื่อไม่เป็นการรบกวนเวลา FC ให้มากไปนักอันนี้ FC เหรียญจริงนะฮะเหรียญจริงๆ ให้ราคากันจริงๆนะโอเคเนาะราคารับซื้อจะอยู่ที่ประมาณหลักสิบถึงหลักร้อยเท่าที่ป้าได้มานะฮะเพราะว่ายังไม่เจอเหรียญที่สมบูรณ์ผิวเดิมจัดๆจริงๆฉะนั้นราคาเหรียญที่ป้าได้มาคามือเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาหลักสิบหลักร้อยนี่คือราคาความเป็นจริงนะฮะช่องทางการติดต่อ ปอปาวางไว้ใต้คลิปวิดีโอละนะก็สามารถส่งรูปเหรียญของท่านถ่ายทั้งด้านหน้าด้านหลังเหรียญของท่านได้ชัดเจนแล้วก็ให้แอดมินเขาประเมินราคาให้ถ้าเราตกลงราคากันได้ปอปายินดีรับซื้อติดตามราคาของเหรียญ กันให้ดีๆ FC ฮะนะโอเคเนาะนะฮะติดตามราคาของเหรียญแล้วก็ดูช่องที่ ค่อนข้างจะ ให้ข้อมูลความเป็นจริงกับราคาความเป็นจริงนะฮะเพราะปัจจุบันนี้ก็มีหลายช่องเกิดกันขึ้นมามากเลยก็ลองสังเกตดู FC ฮะนะอย่างช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเนี่ย สร้างมากว่า 4 ปีฮะรับซื้อจริงๆนะโอเคเนาะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ